เราอยู่รัฐที่อินเดียนาครับและ สะพานนี้นี้เราจะไปเยี่ยมอยู่ในสนาม ของรัฐบาลครับ แล้วก็มีสองที่แล้วก็มี สถานี สำหรับรถไฟ และเป็นสถานีเก่าเก่าครับ ประมาณร้อยกว่าปีแล้วครับร้อยกว่ายี่สิบกว่าปี ก็มี หลายเรื่องของก็กลัวสะพานนี้นี่ครับ น่ากลัวไหมเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรครับ กับสะพานนี้นี่ครับ ทีนี้เขาถามว่า Do you believe in ghosts? เชื่อมีผีไหม ที่โลกนี้ก็มีมีเยอะแยะนะมีเยอะ และสะพานนี้นี่ เขามีประมาณ สองสามคนครับ เพราะว่า คนย่านก็ ลมในซีเมนต์เลยครับ แล้วก็ดันรถไฟผ่านไปหลายคนเห็นว่า หลายคนว่าก็ยัง ฟังของ morning morning โอ้อย่างนี้ครับ ตอนแรกเห็นว่านะสวยมาก แต่มันอันตรายมากสำหรับทำสถานีนี้นะ เพราะว่าสูงมากครับ นะครับต้องใส่ ซีเมนต์ครับใส่คอนกรีตเยอะแยะเลย